สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะไปกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับศูนย์การศึกษาทั่วไป จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ พัฒนาหลักสูตรและการพัฒนาศักยภาพบุคลากรค่ะ นางเบญจมาพรลิมปิเสถียรผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพได้กล่าวว่าการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU ในครั้งนี้เพื่อสร้างความร่วมมือทางวิชาการตลอดจนองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาศักยภาพรวมถึงการสนับสนุนด้านวิชาการอาทิการสร้างและพัฒนาเนื้อหาการเรียนการสอนรายวิชาศึกษาทั่วไปหลักสูตรเสริมการศึกษาทั่วไประยะสั้นพร้อมสนับสนุนหรือร่วมดำเนินงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันกำหนดแนวทางในการดำเนินงานต่อไป
สสเองหรือทางสถาบันเองเนี่ย
ค่ะก็ปกติแล้วเนี่ยสสสเองเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญโดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาศักยภาพ ที่จริงในโลกเราเนี่ยทุกคนมันจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องขีดความสามารถใช่ไหมคะแล้วสสเองเนี่ยเราสนใจอยู่เรื่องความรอบรู้การเท่าทันทางสุขภาพหรือ health literacy ดังนั้นการที่จะทำให้คนคนหนึ่งมีขีดความสามารถเพื่อจะต้องไปตัดสินใจหรือทำอะไรต่างๆนานาเนี่ย ถ้าเราสามารถพัฒนานะคะแล้วก็สร้างเหมือนคล้ายๆไปยกระดับในการสร้างเสริมสุขภาพเนี่ยก็จะทำให้คนเนี่ยเข้าใจเรื่องที่เราทำไมเราต้องสร้างเสริมสุขภาพในหลากหลายมิติ ครั้งนี้เป็นการต้องบอกว่าเป็นความร่วมมืออันดีนะคะที่สสเองเนี่ยเพิ่งตั้ง องค์กรใหม่ขึ้นมาชื่อว่า Thai Health Academy นะคะเหมือนสถาบันการเรียนรู้ด้านสุขภาพเนี่ย เราเพิ่งตั้งมาได้1ปีแต่ที่จริงอ่ะเราทำงานย้อนหลังมาค่อนข้างหลายปีแล้วล่ะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเป็นการพัฒนาอาจจะภาคีเครือข่ายที่ทำงานร่วมกับสส ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราได้ร่วมงานกับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะซึ่งก็เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำแห่งหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งก็มีการความสนใจในการวิธีการเรียนรู้ที่มีความหลากหลายมากขึ้นสสมองว่าถ้าเราได้มีการพัฒนาหลักสูตรซึ่งมันเป็นชุดความรู้นะที่สสเนี่ยทำอยู่แล้วเรื่อง MIDL หรือการรู้เท่าทันสื่อเนี่ยให้กับทางจุฬาซึ่งจุฬาก็จะผลิตนักศึกษาซึ่งอีกไม่กี่ปีเขาจะได้เรียนรู้แล้วออกไปทำงานอยู่ในโลกที่เขาสามารถจัดระบบจัดการเรียนรู้ได้มีความหลากหลายมากขึ้นอันนี้ก็เลยเป็นภารกิจที่สำคัญค่ะว่าความร่วมมือต่างๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะก็น่าจะเป็นการยกระดับเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพผ่านองค์กรตัวกลางของครั้งนี้ก็เป็นของจุฬาลงกรณ์ซึ่งไม่ได้แค่มาทำ หลักสูตรด้วยกันเท่านั้นเรายังมีกิจกรรมร่วมกันนะคะก็หวังว่าครั้งนี้น่าจะเป็น
ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุวิธิดาจรุงเกียรติกุล ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาทั่วไปจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้กล่าวว่า หลักสูตรที่ทำร่วมกันมีทั้งหลักสูตรระยะสั้นและระยะยาวสำหรับหลักสูตรระยะสั้นจะจัดในเดือนมิถุนายนและกรกฎาคมสำหรับในเดือนมิถุนายนมีดังนี้ 1. เปิดสายตาอ่านสื่ออย่างรู้เท่าทัน 2. สูงวัยรู้ทันสื่อ 3. การใช้สื่อดิจิทัลกับการจัดการอารมณ์ 4. เรียนรู้รับมือคุกคามทางเพศออนไลน์ 5. พื้นฐานการตรวจสอบข้อเท็จจริงและหลักสูตรในเดือนกรกฎาคมมีดังนี้ 1. ทำอย่างไรเมื่อซื้อของออนไลน์ไม่ตรงปก 2. พลเมืองดิจิทัลกับการรับมือข้อมูลข่าวสาร 3. การนำเสนออัตลักษณ์ผ่านสื่อดิจิทัล 4. การเคารพสิทธิบนโลกออนไลน์ 5. พลิกมุมคิดสะกิดมุมมอง วิพากษ์สื่อด้วยสายตาพลเมือง 6. เอาตัวรอดเมื่อถูกกลั่นแกล้งระรานทางไซเบอร์ และ 7. วิพากษ์สื่ออย่างรู้เท่าทัน สร้างสรรค์สังคมของทุกคน เมื่อเรียนจบแล้วจะได้รับเกียรติบัตรรับรองจนจบหลักสูตรค่ะ